สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะฮะในวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาที่ อำเภออำเภออะไรครับ
อำเภอทุ่งสง
อำเภอทุ่งสงจังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช
นะครับผมอยู่กับคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อลัดดาแก้วอุดม
ชื่อรัตดาแก้วอุดมคุณพี่รัตดาอายุกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดหมู่ที่สี่ตำบลน้ำตก
ตำบลน้ำตก
ค่ะอำเภอทุ่งสงก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ
ครับแถวนี้มีน้ำตกไหมครับพี่
มีค่ะ
น้ำตกอะไรครับพี่รัตดา
น้ำตกตาลทิพย์
ตาลทิพย์
ค่ะ
นะฮะคุณพี่รัตดามีอาชีพอะไรครับ
อาชีพทำสวน
ทำสวน
ตัดยางกรีดยาง
ครับ เห็นนั่งตัดอยู่นี่ลูกอะไรครับ
อันนี้รายได้พิเศษ
รายได้พิเศษ
ตำหมากแอ้ง
อ๋อนะครับ คุณพี่รัตดาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้ดื่มน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
เจ็บหลัง
เจ็บหลังปวดหลัง
เจ็บต้นคอปวดหลังเป็นกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
ค่ะ
อืมได้ไปหาหมอรักษาบ้างไหมครับ
ไปหาแต่หมอบอกว่าต้องผ่าตัด
ผ่าผ่าตัดผ่าหลังเนี่ยเหรอครับ
ป่าป่าที่ที่ขาด้วยเจ็บที่ขาด้วยมันเป็นกระดูกทับเส้นที่ขาที่ที่หลัง
อ๋อเราได้ผ่าไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ป่า
เพราะอะไรครับไม่ได้ผ่า
ตอนตอนแรกพี่ไปไปฝังเข็มมานะ
ครับ
แล้ว เริ่มฝังเข็มประมาณสามจุด
ครับ
ตอนนั้น พี่เดินไม่ค่อยได้นะเจ็บเจ็บเจ็บที่เอวบ้างที่หลังบ้างแต่ตอนนี้เปลี่ยนมากินน้ำมังคุดดู
อืม ครับ ครับ
เห็นพี่ก็บอกว่าใช้ได้
อืม
แล้วเวลาพี่เจ็บพี่ก็กิน
ครับ
กินแล้วก็ยังชั่ว
อืม
ตามานได้ปกติเวลาเจ็บอ่ะนอนกินกินสักสักสามสิบซีซี
ครับ
แล้วก็นอนหลับสักตื่นหนึ่งลุกขึ้นมาตามานได้สบายเลย
อืม สดชื่น
สดชื่นค่ะ
ครับ อ่า เป็นมานานไหมครับไอ้โรคกระดูกทับเส้นเนี่ย
เป็นนานแล้วค่ะ
อืม
เป็นมาประมาณห้าปีหกปีอะ
โอ้ แล้วก็เรียกได้ว่าไปหาหมอรักษา ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
มันแบบว่ารักษาตามหมอบ้านนะนะหมอหลวงก็บอกว่าต้องผ่าตัดพี่เลยไม่ผ่าก็บอกว่าถ้าผ่าจะเดินได้หรือเดินไม่ได้ก็บอกแบบนั้นนะ
อ๋อหมอบ้าน ก็คือห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
อาจจะเดินไม่ได้หรืออาจจะเดินได้
ค่ะ
อืม แล้ว ได้ยินน้ำมังคุดมาจาก มีคนแนะนำหรือว่าฟังวิทยุ
อ่า ก็ พี่พงษ์อ่ะแนะนำให้กินแกบอกว่าลองกินดูน้ำมังคุดนี่ไม่ใช่ยานะแกบอกว่าเป็นน้ำเพื่อสุขภาพบำรุงสุขภาพ
อืม ครับ เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
แล้วเลยเอามากินดูตอนแรกๆก็
อืม
กินมันก็เจ็บนะตอนแรกๆกินมันก็เจ็บ
ครับ
พอเรากินไปเรื่อยๆมันก็ทุเลา
ทุเลาลง
ตัวเราลงค่ะ
ครับ
เวลาเราไม่กินบางทีนานๆมันก็ยังเจ็บอยู่
ครับ
แต่แต่ถ้ากินมันก็หายไป
อืม
เดินได้คล่องเวลากินน้ำอ่ะนะ
ครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังดื่มอยู่เนาะ
ดื่มค่ะ
นะ
ขายให้พี่เขาด้วยไม่ได้เป็นตัวแทนหรอกแต่ขายให้พี่เขาด้วยมีคนมาซื้อมาก
อ๋อขายด้วย อ๋อ ครับ
ก็บอกว่ากินแล้วยังชั่วตะมันคล่อง
อืม แล้วฝากบอกคนในหมู่บ้านให้อ่าชื่อชักชวนคนในหมู่บ้านให้มาดื่มด้วย
เออมาดื่มด้วยค่ะ
อืมครับ
เนี่ยตอนนี้เอามาไว้ด้วยที่บ้านอ่ะเอามาไว้ด้วย
อ๋อคือฝากวางขายที่บ้านด้วย
ค่ะ
ครับ นะ อ่า ดีใจไหมครับที่ได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมาคืนมา
ดีใจค่ะดีใจมากเลยไม่ต้องผ่าตัดเวลาเวลาเจ็บ
ไม่ต้องผ่า ไม่ต้องผ่าตัดด้วย
เวลาเจ็บขึ้นมานิดๆก็กินน้ำมังคุดแล้วก็นอนสักชั่วโมงหนึ่งมันก็หายไป
ครับ นะทีนี้คุณพี่รัตดาอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ฟังที่กำลังฟังรายการอยู่ขณะนี้ไหมครับ
บอกว่าถ้าใครเจ็บตัวหรือว่าเจ็บเข่าเจ็บอะไรก็แล้วแต่นะลองลองลองดื่มดู
อืม
ลองกินดูน้ำมังคุดเนี่ยไม่ใช่ยานะแต่มันเป็นน้ำเพื่อสุขภาพแต่ว่ากินแล้วมันดีขึ้น
ครับ
อยากให้ทุกคนลองกินดู
ครับ อ่า ชัดเจนนะฮะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
นะครับทีนี้ทางบริษัทแซนสยามก็ขอขอบพระคุณคุณพี่รัตดานะฮะที่ ให้ทางบริษัทได้เดินทางมาที่ อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ ค่ะ
มาเยี่ยมเยียนถามไถ่พี่รัตดาเนาะนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ